ที ดูหน้าตาเหลือหลานะครับท่าทางจะซ่าไม่ออกไฟนี้ เจอแข้งสามกอหนักๆแน่นๆ เจ็บขาแล้วครับตอนนี้ แขนก็หมดแรงครับเพราะว่าโดน แข้งของสามกอครับเตะไปแล้วเอาแขนบัง สามกอเตะแน่นๆครับ เตะฐานล่างทีนี่ ขาลอยขึ้นจากพื้นเวทีนะครับสำหรับคานาซาวะ เนี่ยครับ เตะล่างนี่ขาลอยขึ้นลอยขึ้น โอ้โห บวกแข้งครับตอนนี้ โอ้โหเตะเข้าไป เต็มลำตัวครับ ยืนได้ไหม ยังไหว เนี่ยครับ โอ้โห ดูหน้าตาครับ ทำไมไม่เหมือนไฟที่ต่อยกับซัดดำเลย กองเชียร์ญี่ปุ่นก็ให้กำลังใจ สามกอก็ไม่สน เดินวางแข้งยาวๆครับ เนี่ยครับ เตะให้เข็ดเตะให้จำนี่ แถมให้อีกหนึ่งดอกก่อนหมดยก เก็บกดมานานครับ
Second out.
มาต่อกันยกที่3สามกอก็เดินสาดแข้งก่อนเลยครับเตะกลางหลังไปหนึ่งที แม่ จ้องแต่จะล้มอย่างเดียวครับคานาซาวะ สามกอก็ไม่ปล่อยครับ ต้องสั่งสอนให้เข็ด เตะซ้ายเตะซ้ายเตะซ้าย โอ้โหลุกขึ้นมานี่ มันอ่อนเปรี้ยเพลียแรงหมดครับ โดนเคาะหมัดซ้ายไปเบาๆก็ แกล้งนอนแล้วครับ เพราะว่าไม่ไหว ไม่ไหวแล้วครับ โดนหนักขนาดนี้ซ่าไม่ออกครับ สำหรับคานาซาวะเนี่ย สไตล์ของสามกอแล้วครับ ต้องเตะสั่งสอนให้เข็ดนะครับ ในฐานะที่ ซ้ำนักมวยไทยเรานะครับล้มไปแล้วไปเตะหวดซ้ำ ซัดดำนี่ ลุกไม่ขึ้นเลยครับซัดดำ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับไฟ ล้างแค้นนะครับระหว่างนักมวยไทยกับ นักมวยญี่ปุ่น ผลก็ออกมาตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ